ท่องเที่ยวไทยยังคงฮอตอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดครับ ข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 10 พฤศจิกายนครับ มีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 29 ล้าน8แสนคนครับ ก็เกือบ 30 ล้านคนเลยนะครับ สร้างรายได้ให้กับคนไทยและประเทศไทยกว่า 1,300 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 พฤศจิกายน ซึ่งเข้าสู่ช่วง high season เต็มตัวนี่นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกา และก็โซนโอเชียเนียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้มีนักท่องเที่ยวกว่า 730,000 คน เฉลี่ยแล้ววันละกว่า 100,000 คนเลยทีเดียวครับ และก็มีการคาดการณ์แล้วครับว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายปีเข้าสู่ช่วง high season เต็มตัว และก็มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกมากมายครับ งานลอยกระทงงานเขาดาวจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น และก็เป็นไปตามเป้าที่ภาครัฐวางไว้ที่ 35 ล้านคนครับ